สวัสดีค่ะทุกคน Saino Garden มาแล้วนะคะ นี่นะคะไซก็จะมาให้ดูนะคะ บัวนะคะที่ไซปลูกไว้อันนี้นะคะ ให้ดอกสีม่วงนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เพราะว่าข้างนอกเขาจะเป็นสีม่วง แล้วก็ข้างในเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆอีกนะคะ สวยจริงๆค่ะไซปลูกไว้แล้วทีนี้เขาก็เริ่มแตกนะคะ แต่เขากำลังจะแตกดอกอีกเยอะเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยไซก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆปลูกบัวด้วยกันนั่นเองนะคะ เวลาปลูกเราก็จะใส่ในถังในกระมังหรือในโอ่ง ในภาชนะที่ไม่มีรูรั่วนะคะ สามารถขังน้ำไว้ได้นั่นเองนะคะ สามารถขังน้ำไว้ได้ค่ะ ทีนี้ไซก็จะมาแนะนำถึงวิธีการขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ของเจ้าบัวนี้แหละค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ ก็เพื่อนๆก็เตรียมภาชนะสำหรับใส่น้ำรองไว้เลยนะคะ จะเป็นกระมังจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะร้อยยางเหมือนของไซนี่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นโอ่งดินค่ะ กระมังดินแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ของไซจะใช้เป็น กระมังดินเผานะคะ เดี๋ยววิธีการก็คือนี่นะคะ เห็นเป็นใบของเขาไหมคะ ใบที่เขาขึ้นมาบนนี้แหละค่ะ ใบเขาที่ลอยน้ำอยู่เนี่ยค่ะ ใช้ใบนี้นะคะ เราจะใช้ตรงส่วนใบนี้นะคะ ในการขยายพันธุ์ค่ะ ก็คือถ้ามีเพื่อนๆคนไหนหรือมีคนข้างบ้านเขาปลูกนะคะ เราก็ไปขอเขาได้นะคะ เอามาสัก 2-3 ใบนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัดใบออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ตัดออกมาแบบนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำไว้นะคะ เขาก็จะงอกต้นใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะ รอบนี้ไซก็จะเอาไปประมาณสัก 3-4 ต้นนะคะ 3-4 ใบค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดออกอย่างนี้เลยนะคะ ดูตรงไหนที่แน่นๆนะคะ นี่นะคะ ได้3ใบแล้วค่ะ เดี๋ยวขออีกสักใบหนึ่ง นี่ค่ะ ตัดออกมาให้ได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย มัน มีแสงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไซจะเอาไปให้ดูตรงที่ร่มๆอีกทีนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัดเป็นใบบัวออกมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการแช่น้ำกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ และไซก็จะมาตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเป็นอ่างนะคะ เป็นอ่างดินเผานะคะ ที่ปกติไซไม่ได้ใช้ทำอะไรนะคะ แล้วทีนี้เขาก็ มีการน้ำขังอยู่ทุกวัน ไซก็เลยมานั่งคิดดูว่าเราก็น่าจะหาบัวหาอะไรมาปลูกไปเลย ในนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่มีใบไม้ตกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไซขอออกนิดนึง แบบนี้ล่ะค่ะ น้ำขุ่นไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็นอนก้นเองนะคะ จากนั้นนะคะก็นำใบบัวนะคะ ที่เราตักมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เอามาวางลงบนนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นใบบัวที่ตัดมาจากอ่างมาสกี้นี้นะคะ แบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัดมาอย่างนี้เป็นกิ่งๆออกมาอย่างนี้เลยค่ะ เป็นก้านๆออกมาแบบนี้ ตรงก้านนี้ก็ไม่ต้องเอาทิ้งนะคะ ไว้อย่างนี้แหละค่ะ จากนั้นก็นำใบนะคะของเขามาลอยน้ำไว้แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ข้างในนะคะ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะ ในอ่างนะคะ ในอ่างของเราใต้พื้นนะคะ จะเป็นดินนะคะ นี่ค่ะ ใต้พื้นให้เป็นดินนะคะ ใส่ไว้ทำให้เป็นดินโคลนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว เขาก็จะต้องอยู่กับดินด้วยนะคะ ไม่ใช่น้ำอย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ใส่เอามา4กิ่ง4ก้านนะคะ นี่เป็นไหลที่ทิ่มได้มาด้วยค่ะ ก็นี้เดี๋ยวก็จะปักลงดินไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวรอสัก2อาทิตย์นะคะ เขาก็จะเริ่มมียอดนะคะ มียอด มีรากแตกออกมาจาก <coughs> ขอโทษนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ รากแล้วก็ยอดแตกออกมาตรงกลางใบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมารอดูค่ะ เดี๋ยวไซก็จะเอาให้ดูผลนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะทุกคน ก็มาดูกันนะคะสำหรับบัวนะคะที่เราชำด้วยอันนี้เลยค่ะ นี่ค่ะใบของเขานะคะ มาสังเกตดูค่ะผ่านไป1อาทิตย์นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือกิ่งที่ตัดออกมานะคะ ก้านที่ตัดออกมาค่ะ แล้วก็มาดูนะคะ นี่ค่ะ ตรงหัวกลางๆของเขานี่นะคะ นี่ค่ะ เขาเริ่มแตกแล้วเห็นไหมคะ เริ่มแตกแล้วค่ะ เขาเริ่มแตกยอดอ่อนๆออกมาตรงนี้แล้วนะคะ เราก็รอไปอีกนะคะ นี่คือระยะเวลา1สัปดาห์หรือ1อาทิตย์นั่นเองนะคะ เดี๋ยว2สัปดาห์เขาก็จะแตกเยอะกว่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนเขาเป็นรากแล้วเราก็ค่อยนำต้นอ่อนของเขามุดดินลงไปนะคะ นี่ค่ะ กิ่งนี้ไวมากเลย กิ่งนี้ก็แตกออกมาเยอะเลยค่ะ เห็นไหม นี่เลย นี่นะคะ เดี๋ยวดูอันนี้อีกนะคะ อันนี้ให้ดูอีกอันนึง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็แตกแล้วค่ะ นี่แบบนี้เราก็จะได้3พุ่มเลยนะ อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วเหมือนกัน นี่ค่ะ ทั้งหมดที่ทรายตัดมาก็คือ4นะคะ เห็นไหมเอ่ย
แม่หนูมาหู
รอที่นี่เลย
เหมียวมันเอาบ้ามันนอนบนโต๊ะ
นี่ค่ะ อันนี้จะแตกเยอะมากเลย
นุ่มเหรอ
โอเคนะคะ เดี๋ยวก็รอดูอีกค่ะ 2 อาทิตย์ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งก็เป็น2ที่มาอัปเดตต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวไซจะเอาวิธีลงให้ดูว่าหลังจากที่เขาแตก เนี่ยค่ะ ถ้าเขาแตกออกมาได้เป็นแบบนี้แล้วเราค่อยเอาเขาลงดินนะคะ ค่ะทุกคน แล้วนี่ก็คือบัวนะคะที่เรามาทำการขยายพันธุ์ด้วยการชำก้านนะคะ ระยะเวลา 2 สัปดาห์ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เขาแตกใบ แตกกิ่งใหม่ ออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เรารอให้เขาแตกเยอะๆแล้วค่ะ เขามีรากเมื่อไหร่นะคะ เราก็นำลงดินได้เลยค่ะ นี่นะคะ 2 สัปดาห์ อู้อันนี้เยอะมากเลยค่ะ นี่ทุกคนนี่ได้ตั้ง4นะคะ แตกออกมา 4 ใบเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะได้เป็นเถานะคะ เป็นเถาออกมาใหม่เนี่ยค่ะ เราก็จะได้นำเขา ฝังดินลงไปนะคะ แล้วก็จะได้แตกออกมาเป็นพุ่มเลยล่ะค่ะ นี่นะคะ ใบก็เริ่มแตกออกแล้วค่ะ อันนี้เห็นชัดมากเลยนะคะ เขาเริ่มแตกใบออกแล้วค่ะ แต่ยังไม่มีรากนะคะ เดี๋ยวรอก่อนค่ะ รอให้เขาออกรากก่อนนะคะ นี่คือระยะเวลา 2 สัปดาห์นะคะ การขยายพันธุ์บัวด้วยการตัด กิ่งนะคะ ตัดก้านออกมาชำน้ำนั่นเองค่ะ แล้วก็รอทิ้งไว้จนกว่าเขาจะแตก ยอดแตกใบใหม่ตรงกลางออกมานะคะ นี่ 2 สัปดาห์ค่ะ เดี๋ยว 3 สัปดาห์เรามาติดตามผลกันต่อนะคะเพื่อนๆ เห็นกันชัดไหมคะ นี่ก็คือบัวนะคะที่เราชำจากใบ ระยะเวลา 3 อาทิตย์ค่ะ ก็แตกขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ เยอะแล้วค่ะ รอเขาออกราก แล้วเดี๋ยวเราก็ลงดินได้แล้วล่ะ นี่ค่ะ โดนน้ำฝนไปแล้วจะช้ำ อย่าพยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้โดนฝนมากนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะช้ำค่ะ นี่เยอะแล้วค่ะ รอต่อไปค่ะ ค่ะทุกคน <coughs> นี่ค่ะ 4 สัปดาห์หรือ 1 เดือนนะคะ นี่ค่ะงอกออกมาเยอะเป็นใบแบบนี้แล้วนะคะ คราวนี้เราก็รอต่อไปให้เขายาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ถึงค่อยนำเขาฝังลงไปในดินนะคะ ที่อ่างที่เราทำไว้เนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้เขามีรากแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าคุยดูดีๆ เขาเริ่มมีรากอยู่ในนี้ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นใบที่จะยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเขาไหลเขายาวแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำหัวตรงนี้นะคะ ฉีกใบนี้ออกเลยค่ะ ฉีกใบรอบออกแล้วก็ฝังลงดินได้เลยนะคะ เราก็จะได้ต้นบัวเพิ่มขึ้นจากการขยายพันธุ์ด้วยการใช้ก้านบัวใบบัวนั่นเองนะคะ นี่เป็นไงคะ สวยไหมคะ 1ใบนะคะ เวลาเขาแตกมาเขาก็จะได้ประมาณ 3-4 ใบแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะโตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคราวนี้เต็มอ่างเราเลยค่ะ ก็นี่นะคะสำหรับ Saino Green Garden ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับการปลูกบัวค่ะ ค่ะทุกคนแล้วนี่ก็คือ ต้นบัวนะคะ หลังจากที่เราตัดใบ มาแช่ไว้ในอ่างน้ำนะคะ ได้1เดือนเต็มค่ะ ก็ใบของเขานะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะแตกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใต้ใบก็จะมีรากอย่างนี้ละค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือการขยายพันธุ์นะคะ วิธีการขยายพันธุ์ของบัวนั่นเองนะคะ ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายไปนะคะ เพราะว่าโดนทั้งฝน โดนทั้งแดด แล้วก็แช่อยู่ในน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าต้นใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือต้นนี้แหละค่ะ หลังจากที่เราได้แบบนี้นะคะ เราก็ริดใบออกให้หมดเลยค่ะ ริดใบออกให้หมดนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นต้นบัวแยกออกมาแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเราสามารถเห็นไหมคะ เขาจะมีรากแล้วค่ะ นำไปจุ่มฝังดินนะคะ ที่อยู่ใต้น้ำในอ่างของเราเนี่ยได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นมาเป็นเถาใหม่ของต้นบัวนั่นเองค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นมาเป็นเถาของบัวต้นใหม่นะคะ นี่ก็คือวิธีการนะคะ ขยายพันธุ์บัวด้วยใบนะคะ ใครสงสัยยังไงย้อนดูต้นคลิปตั้งแต่เริ่มต้นใหม่อีกรอบได้เลยนะคะ นี่ก็ทำกันง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีบัวอยู่แล้วนะคะ หรือไปขอเพื่อนข้างบ้านก็ได้นะคะ ขอใบเขามาแบบนี้ค่ะ อย่างที่ใส่ให้ดูแต่ต้นคลิปนะคะ ใบเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีนูนๆนะคะ เป็นปุ่มนูนๆขึ้นมาที่ใบแบบนี้แหละค่ะ ตัดกิ่งออกมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็นำมาวางลงในอ่างน้ำนะคะ อ่างน้ำที่ทรายบอกนะคะ จะเป็นอ่างปูน หรือจะเป็น พวกอ่างยางรถยนต์ก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ ใต้น้ำนะคะ ให้เราใส่ดินโคลนลงไปด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ลงอยู่ใต้น้ำนะคะ เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารให้กับบัวนั่นเองนะคะ แต่เราไม่ต้องปักนะคะไม่ต้องปักกิ่งค่ะ แช่ไว้แบบนี้เลยค่ะ ทิ้งไว้นะคะ 1 เดือน เดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราได้นะคะ ได้ต้นใหม่ที่งอกออกมาจากใบจนมีรากอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเอาจุ่มลงดิน แล้วก็รอเขาเจริญเติบโตขึ้นได้เลยค่ะ นี่นะคะคือวิธีขยายพันธุ์ง่ายๆของการขยายพันธุ์บัวนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นดอกสีม่วงนะคะ ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นคลิป ก็จะเป็นดอกสีม่วงข้างตรงกลางเป็นสีเหลืองนะคะ สวยมากๆเลย นี่เดี๋ยวรอนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาโตเต็มจนเป็นใบเขียวเต็มแล้วนะคะ และออกดอกไซจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนึงนะคะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับไซในการทำคลิปการขยายพันธุ์พืชผักผลไม้ในคราวต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ